สวัสดี อาจารย์ประจำวิชาวรรณกรรมล้านนา และพี่ๆเพื่อนๆในคลาสเรียนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอนำเสนอเรื่อง พระเจ้าติโลกราช วีรกษัตริย์แห่งล้านนา ก่อนอื่นเลยต้องขอแนะนำตัวก่อน ดิฉันนางสาวชิชนกโกมาศเป็นผู้บรรยายและนำเสนอในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้าติโลกราชกันเลยนะคะ พระเจ้าติโลกราชนั้นนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ล้านนาแห่งราชวงศ์มังรายพระองค์ที่ เก้า ขึ้นครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสามสิบ และมีพระชนมายุถึง เจ็ดสิบแปด พรรษาด้วยกัน พระนามเดิมของท่านคือพระเจ้าโลกค่ะ เนื่องจากเป็นพระโอรสองค์ที่หกในพญาสามฝั่งแกน และพระมารดาชื่อแม่พระพิโลก พระองค์นะคะทรงขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ที่เก้าแห่งล้านนา และทรงส่งตัวพระบิดาไปประทับที่เมืองศาสตร์ค่ะ โดยคลิปวิดีโอนำเสนอนี้เราขออนุญาตแบ่งพระราชกรณียกิจออกเป็น ห้า หมวดหมู่ คือ หนึ่ง ทางด้านศาสนา สอง การก่อสร้างและการปฏิสังขรณ์ สาม ผลงานและความทรงคุณ สี่ ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และ ห้า พระเจ้าติโลกราชในประวัติศาสตร์ค่ะ มาดูที่ด้านแรก ทางด้านศาสนา พระองค์ทรงสนับสนุนคณะสงฆ์ฝ่ายลังกาวงใหม่ โดยทรงนิมนต์พระมหาเมธังกรณญาณจากลำพูน มาจำพรรษาที่วัดราชมณเฑียร และทรงสถาปนาพระมหาเมธังกรณญาณขึ้นเป็นพระสวามีค่ะ และได้มีการออกผนวชชั่วคราว ณ วัดป่าแดงมหาวิหาร โดยมีพระอดุลศักดิ์ไตยทิกรณมหาสามี เป็นพระกรรมวาจารย์ค่ะ และได้มีการสร้างอุโบสถในวัดป่าแดงหลวง เพื่อถวายพระเพลิงพระศพพระบิดาและพระราชมารดาค่ะ และมีการสังคายนาพระไตรปิฎก ทรงโปรดให้ชุมนุมพระเถรานุเถระที่วัดมหาโพธารามหรือวัดเจ็ดยอดในปัจจุบัน ทำการสังคายนาชำระพระไตรปิฎกพระคัมภีร์ ซึ่งใช้เวลาทั้งหมด หนึ่ง ปี และนับเป็นการสังคายนาครั้งที่ แปด ของโลกค่ะ มาต่อกันที่หัวข้อที่สองคือการก่อสร้างและการปฏิสังขรณ์ พระเจ้าติโลกราชทรงสร้างวัดไว้หลายแห่งเลยค่ะ รวมทั้งวัดมหาโพธาราม วัดราชมณเฑียร วัดป่าตาล วัดป่าแดงหลวง และทรงบูรณะต่อเติม เจดีย์หลวงให้มีขนาดและสูงขึ้นกว่าเดิม ดังภาพที่เรานำมาเสนอข้างต้นเลยค่ะ และนอกจากนั้นยังสร้างหอพระแก้ว พระเจ้าติโลกราชทรงสร้างหอพระแก้วตามแบบโลหะปราสาทที่ลังกา และทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตจากวัดธาตุลำปางหลวง มาประดิษฐานที่ซุ้มด้านตะวันออกของเจดีย์หลวงเป็นเวลากว่า แปดสิบ ปี ก่อนที่จะถูกพระชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์สองแผ่นดิน ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปไว้ที่เมืองหลวงพระบางค่ะ หรือประเทศลาวในปัจจุบัน แต่ปัจจุบันนี้นะคะ พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ที่อยู่กรุงเทพมหานครค่ะ ด้านที่สาม ผลงานและการทรงคุณ ความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรล้านนาในสมัยพระเจ้าติโลกราชนะคะ พระองค์ทรงสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่อาณาจักรล้านนาและนครเชียงใหม่มากที่สุดพระองค์หนึ่ง โดยสร้างความสัมพันธ์ทางศาสนากับประเทศลังกา และทรงสร้างตำนานบ้านเมือง และสร้างตำนานพระธาตุขึ้นอย่างแพร่หลายเลยค่ะ และนอกจากนั้นยังได้นำชื่อของพระองค์นะคะมาตั้งชื่อหอประชุม หลังจากที่พระองค์สวรรคตไปแล้ว ได้นำชื่อของพระองค์มาตั้งหอประชุมใหญ่ค่ะ ของจังหวัดเชียงใหม่ ชื่อว่าหอประชุมติโลกราชค่ะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ แต่ปัจจุบันนี้คือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เรามาต่อกันในหัวข้อที่สี่กันเลยนะคะ คือความสำคัญในประวัติศาสตร์ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่จะมาอธิบายและให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่พระเจ้าติโลกราชเคยทำค่ะ อย่างแรกนะคะ คือการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่แปด ที่นับว่าเป็นการสังคายนาครั้งสำคัญเพราะทำนอกเหนือจากประเทศอินเดียและศรีลังกา สอง คือการรจนาคัมภีร์ คือการรจนาคัมภีร์ภาษาบาลี และความรอบรู้พระไตรปิฎกของพระเถระชาวล้านนาในยุคนั้น ได้ก่อให้เกิดการสังคายนาสอบชำระพระไตรปิฎกในพุทธศักราช สองพันยี่สิบ ค่ะ แล้วความสัมพันธ์กับล้านนา ต่อด้วยการสร้างตำนานบ้านเมือง ที่เป็นตำนานพระธาตุขึ้นอย่างแพร่หลาย โดยการสร้างความเชื่อเรื่องพระธาตุต่างๆที่มีอยู่ในอาณาจักรค่ะ หัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ห้า คือพระเจ้าติโลกราชในประวัติศาสตร์ หัวข้อนี้ขอลงรายละเอียดดังนี้ค่ะ การขึ้นครองราชย์ พระเจ้าติโลกราชขึ้นครองราชย์ในระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสามสิบ และทรงเลื่อมใสและทำนุบำรุงศาสนาเป็นอย่างมาก ทรงสนับสนุนให้คณะสงฆ์ฝ่ายลังกาวงใหม่ และทรงนิมนต์พระมหาเมถังจากลำพูนมาประจำที่วัดราชมณเฑียร ทางด้านการสงคราม พระเจ้าติโลกราชมีพระปรีชาสามารถทางทางด้านทางการทหาร ไสยศาสตร์ และพุทธศาสนา ที่ใช้เป็นเครื่องมือในการสานพันธไมตรีกับพระบรมไตรโลกนาถ แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จค่ะ สุดท้ายนี้ หากมีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้า YouTube และเสิร์ชหาพระเจ้าติโลกราชได้เลยค่ะ มีคลิปมากมายที่พร้อมให้ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ หรืออยากเห็นรูปปั้นของพระเจ้าติโลกราช ก็สามารถไปที่วัดเจดีย์หลวงได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับการนำเสนอในวันนี้ ดิฉัน นางสาวชิชนกโกมาศ ขอบคุณที่ทุกๆคนตั้งใจในการรับชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ